การมีโรคประจำตัว คนไข้สามารถผ่าตัดได้ไหมคะ
จริงๆต้องแยกก่อนว่ามันมีโรคประจำตัวหลายแบบ บางโรคเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาการผ่าตัดเลย มีก็ผ่าตัดได้ปกติ หมอยกตัวอย่างเช่น เป็นโรคไทรอยด์ต่ำอันเนี้ยก็ไม่เกี่ยวกับหัตถการเสริมจมูกหรืออะไรทั้งสิ้น แต่ว่าอย่างบางโรคเนี่ยต้องควบคุมให้ดีถึงจะไปผ่าตัดได้ เช่นอะไร เช่นพวก NCD เนอะหรือว่า non communicating disease โรคเบาหวาน ความดัน ไขมัน พวกนี้ ถ้าเป็นโรคเบาหวาน แต่ว่าคุมไม่ดี คุณหมอก็อาจจะพิจารณาว่าอย่าพึ่งเลย เพราะว่าถ้าเสริมจมูกไป แผลก็อาจจะหายได้ช้าถูกต้อง
ไม่หาย
หรือว่าบางที
แต่พอหายช้าก็เพิ่มโอกาสในการติดเชื้อมากขึ้น
ถูกต้อง สมมุติว่าบางคนเนี่ยคุณหมอโรคหัวใจก็คนหนึ่ง คุณหมอเบาหวานก็คนหนึ่ง
ในชีวิตจริงมันเป็นอย่างนั้น
มีคุณหมอ 4-5 ท่านก็ต้องไปถามให้ครบ แนะนำเลยว่าให้คุณหมอเนี่ยช่วยเขียนใบรับรองแพทย์มาให้เลย
คือเขาจะมีมุมมองของเขาแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยคือเราเอาให้เราได้รับความปลอดภัยที่สุดกับหัตถการความงามที่เราเลือกทำ